โปร่งใสนะครับ ตรงไปตรงมา เพื่อการตรวจสอบที่มาที่ไปของของเงินมันจะได้เนาะ
จะได้ตรง
จะได้ตรงกันแล้วก็มีส่วนร่วม ทุกๆคนนะครับ ก็ฝาก ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่ คิดไม่ซื่อเนาะทำไม่ดีคิดไม่ซื่อ ก็เหมือนอย่างที่ผมปักธูปนั่นแหละ จะย้อนกลับไปเองนะ อ่าอันนี้อันนี้มีผล
เห็นภาพเลยครับลุงพล
ครับ
เห็นภาพเลยครับ
ครับโอเคนะครับ
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวป้ามา ให้ลุงพล เช็คให้ เอฟ ซี ดูไม่ใช่มีแต่ห่อมา มีตังค์ด้วยนะครับข้างในมีตังค์ด้วย ว่าครบตามจำนวน มีเศษแอนเก้าบาทนำดิเขา ให้มันมีเลขเก้ามานำนะ
เอาออกระบบสองพันจ้ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อยู่ที่แปดพัน
อ้าว ดีนะให้นับก่อน
ติดในถุงนะคะ ติดในถุง
ใจไม่ดีอยู่เนี่ย
จ่ายจ่ายอยู่นี่สี่พันเป็นพันสองครับ
หมื่นสอง
มันมีเก้าบาทอยู่นี่เขาเขาใส่มานี่เอาใส่เข้ามานี่
โอเคครับ ดีนะครับ ขอบคุณเชฟยันมากนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับเชฟยัน
ครับ
ตอนนี้มีคนติดตามเท่าไหร่ครับ
โอ้ยน้อยเดียวนะครับแสน
ห้าแสน
แสนกว่าครับผม
ครับ เข้ามาก็มีสีสันนะเมื่อวาน
สุดท้ายเชฟยันก็ได้เจอลุง
อ้าวได้เบิ่ง
เล่นกับยายลองบ่
ได้เลยเหรอ
เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี จากต่างประเทศนะคะ
ยายลองถามว่าอายุยายลองถามว่าอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่เชฟยัน
ครับผม
ยายลองยายลองแบบทายว่าสี่สิบกว่าเขาบอกถูกต้องนะครับ
ผมเกิดปีเดียวกันกับลุงพลครับ แต่ว่าหน้าผมเก่ากว่า
เขาไปเจอกันอยู่ในนราเป็ดอุบลกันเมื่อนั้นเจ้าก็ไปแล้วเนาะ
อยู่อันนี้นี่ยังเกาะ
อยู่
กรุงเทพจะห้างนี่ยังเกาะกับไม่ใช่อุป
อ๋อ
แฮปปี้แลนด์
ตลาดออซีซั่นนะบอก
ออซีซั่น
แมน
ออซีซั่นเจ้าได้ไปอยู่บ่
ไปลงเกลือก็ลงเกลือไม่ได้ไป
ลงเกลือไทยเกาะสามโคกก็ไปอยู่บ่
ไม่ได้ไปนี่แม่
ลาบเป็ดอุบลในตำนานเจ้าจะไปนะ
แล้วก็อีหยังที่มีเดินแบบหมานะแหม่
เดินแบบม้า
อ๋อ
ตะวันนาบางกะปิ
อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละครับ เดี๋ยวจะมีอีกนะครับ อ่าเครือข่ายมาแล้วมาแล้วมีอีกซองหนึ่งครับ เดี๋ยวจะให้พี่จัดชายมามารับ
อ๋อ
ขอบคุณเชฟยันมากนะครับ
อยู่ด้วยกัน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 
ครับ
นี่ครับอยู่ด้วยกัน
อ่ะเอาเลยเอาเลยให้ตามสบาย
ผม ชาติชายมาแล้วนะครับทีมงานเชฟยันก็ร่วมทำบุญกับลุงพลด้วยครับ
ครับ
นี่ก็มีชื่อ อันนี้ชื่อเดิมเขาแม่หมอตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นกกอกนิวครับครับ
อันนี้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกมูลค่าเนอะ
ไม่ได้บอกค่าก็
ลึกลับมากเลยลึกลับ
มาร่วมกันมาร่วมกันมา ไม่ไม่เยอะเท่านี้
บอก บอกแต่ชื่อช่องนะครับนี่
ครับ
ครับผม
แต่ข้างใน ยังไม่ได้เปิดเผยมันต้องเปิดเผยแล้วเนาะ
ไม่ต้องเปิดครับไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิดครับ
มันเป็นเช็ค
เปิดเผยแล้วไม่งั้นมันไม่มันไม่โปร่งใส
เปิด
มีเชฟยันมาแล้วนะครับชาติชายมาแล้วชายพนมมาแล้วสงวนมาแล้ว
อ่า ครับ ครับ
คุณเดชมาแล้ว
ยายเน่
ยายเนตรมาแล้วนะครับ ต้ามาแล้ว Channel นะครับ แล้วก็
แม่หมอยิปซี
แม่หมอยิปซีทำนายทายทักกกอกนิวนะครับ
กกอกนิว
แม่หมอ
ครับ
แม่หมออ่าฝากช่องแม่หมอด้วย
ครับ ก๊อกกกอกนิวกับก๊อกก๊อกนิวเดียวกันไหม
ไม่อัน
ก็ก็นี้เขาจะมีไว้ไม้ตี อันนี้ไม่มีไม้ตี
ก๊อกก๊อกนิวมามาบ้านกกอก
มามาครับมาวานมาครับ
เห็นมาบ้านกกอกเลยใช่ไหม
มาบ่อย
มาครับเมื่อวานเจอกันอยู่
เขาจะย้ายมาอยู่นี่แล้วครับ
จะย้ายมาอยู่นี่แล้วครับ
ก๊อกก๊อกก๊อกนิวนี่เสียงเหมือนคำพูดคำจาเสียง
เหมือนลุงมงคล
เสียงเหมือนลุงมงคลไหม
ใช่ครับ
ใช่คนคนเดียวกันไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
ต้องให้เขามายืนยันเนาะ
ไม่ใช่
ว่าไม่ใช่เขาเนาะ
ไม่ใช่
เขาเขาเขาไม่อยากเปิดเผยตัว
ฮะโอ้ยลึกลับไม่ได้ลึกลับไม่ได้มาบ้านผมลึกลับไม่ได้
เราต้องทำเปิดเผย
ต้องเปิดเผยเนาะ
ครับ
เขามาเขามาทักผมอยู่
อืม
ครับครับ
ถามเขาใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
สักวันหนึ่งเขาก็รู้ว่าลุงมงคลคือใคร
อ่า
เพราะว่าลุงมงคลเอ่ยบอกว่า มงคลลุงมงคลกกอกใช่ป่ะ
ใช่
แต่ผมเช็คดูแล้วทะเบียนทะเบียนบ้านไม่มีคนลุงมงคลที่บ้านกกอกไม่มี
เห็นแกถ่ายก็เหมือนอยู่แถวริมน้ำอยู่อยุธยา
แต่แต่ ออกมาแล้ว
สองร้อย
ทั้งหมดกี่คน
หนึ่งพัน
สองสี่หกแปดหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ
ดูใหม่โอเคหมดใช่ไหม
หมด
ขยับอีก
ครับ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ
จากทีมงานมาแล้วและแม่หมอยิปซี
ครับผม
เออ
ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญนะครับ ส่งผลให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรครอบครัวมาแล้วเนาะ
ครับผม
เป็นครอบครัวเนาะนี่เนาะ
ครับผมเครือข่ายเครือข่าย
ครอบครัวมาแล้วนะครับอ่ามีคนติดตามเยอะนะครับก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญนะครับ ส่งผลให้แม่หมอนะครับ แล้วก็ทีมงานมาแล้วนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับด้วยอยุนสุขภาระนะครับลุงพลก็มีแค่คำอวยพรให้นะครับก็ขอให้
ขอเลขนี้
รัก
ขอเลข
ของคนทั่วไปนะครับเนาะ
ขอเลขนี้
มันไม่ค่อยมีร้านอร่อยครับ
ก็ยายรองป้าถองอร่อย
เดี๋ยวจะมี เอฟ ซี เนี่ยต่างประเทศเนี่ยของไอ้เยอรมันเขาจะเขาจะมาเดี๋ยวผมก็จะพาเขามาเขาไม่เคยไม่เคยมาแล้วก็มีฝรั่งมาครับ
ครับ มันก็จะมีร้านส้มตำนี่มาต่อย มาต่อย Channel นี่ก็ตำนี่ตำยายรองแล้วก็ตำน้องเปิ้ล
เปิ้ลตำระเบิด
เตเปิ้ลตำระเบิดอร่อยป่ะเตเปิ้ล
อร่อยฮะตำตำกินตำ
นี่ต้องถาม ต้องถามพี่จันชัย
กินทุกร้าน
กินทุกร้านแล้วมั้งร้านไหนอร่อยสุด
ชอบชอบชอบเจเปิ้ลครับ
อืมเนี่ยเห็นไหม
เปิ้ลบัว
ได้ค่ะได้ค่ะ
เขาจะได้บอกว่าร้านไหนอร่อยสุด
ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลุงพลจะได้ไปเทศเวียกเทศงานเนาะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ก็ ซ่อมรถมาแล้วอยู่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแล้วพักที่ไหนกันครับ
พักกันบ้านแม่ครัว
ครูป้าแตน
ครูป้าแตน
ตรงทางโค้งอะครับ
ครูสมจิต
อ๋อครูสมจิต
ทางเข้าอะ
เขาเรียกว่าครูป้าแตนเหรอ
ครูป้าแตนก็เคยเป็นสอนป้าแตนอยู่เขาบอก
ก็เลยว่าครูป้าแตน
ครับ
ขอใช้ชื่อป้าแตนด้วย
แสดงว่าห้องไม่ว่างเลยถ้าก็ครูป้าแตน
ไม่ว่างเลย
เดี๋ยวเราต้องทำห้องพักลุงพลมั้งแล้วเนาะ
ต้องเขียนว่าแฟนป้าแตน
ห้องพัก
แล้วป้าแตนเขาก็ไม่รู้เลยเขาต้องบอกลุงพล
ต้องบอกลุงพล
ดีครับ
โอเคครับ
เช้าไปยังยังเนาะ
อ๋อทานมาแล้วคุณป้าแตนเลี้ยงแล้วแต่เช้าครับขอบคุณมากครับ
สำหรับ